ในอุตสาหกรรมการผลิตเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ทุกๆ อุตสาหกรรมต้องการก็คือการผลิตงานให้ได้คุณภาพด้วยต้นทุนที่ถูกและส่งมอบตรงเวลา ซึ่งส่วนที่เกี่ยวข้องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ วิศวกรในโรงงาน ที่เป็นคนขับเคลื่อนกระบวนการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย สำหรับความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นกับบริษัท CGS ASIA ในครั้งนี้ เราได้มีการนำโปรแกรม CAM-TOOL ซึ่งเป็นโปรแกรม CAD/CAM High End จากประเทศญี่ปุ่น ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในโรงงานอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการผลิตแม่พิมพ์ มาติดตั้งให้นักเรียนได้เรียนรู้จริงในห้องเรียน และได้บรรจุเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนสำหรับคณะวิศวกรรมศาสตร์
ครับ สวัสดีครับ สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นของเรานะครับกำลังขึ้นปีที่ 18 แล้วนะครับสถาบันของเราก่อตั้งขึ้นมาโดยสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ตั้งใจว่าจะสร้างประโยชน์ให้กับสังคม โดยการถ่ายทอดพวกเทคโนโลยีต่างๆ ให้กับประชาชนทั่วไป แล้วก็มีเจตนารมณ์ที่จะตั้งเป็นสถาบันการศึกษาเพื่อผลิตบุคลากรรุ่นใหม่ขึ้นมาในสไตล์วิธีคิดแบบญี่ปุ่น ครับก็ศึกษามาเล็กน้อยเกี่ยวกับว่าธุรกิจของ CGS คืออะไรนะครับก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการพวก การเรียนการสอนพวก CNC ต่างๆ เหล่านี้ เครื่อง CNC ต่างๆ เราก็มีการใช้ใน คณะวิศวกรรมศาสตร์ในเกือบทุกสาขานะครับไม่ว่าจะเป็น Robotics and Automation Engineering Automotive Engineering พวกนี้ทุกๆ สาขาก็ต้องเรียนนะครับ แล้วคิดว่าในอนาคตเรามีการเปิดหลักสูตรใหม่ที่ว่า System Integration Engineering ซึ่งคิดว่าเป็นการผสมผสานระหว่างซอฟต์แวร์กับตัวไอ้ฮาร์ดแวร์มากขึ้นนะครับซึ่งคิดว่าถ้าเราได้รับความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆแล้วเนี่ยเด็กก็สามารถทำงานที่บริษัทที่มีเทคโนโลยีที่ดีได้ นะครับก็เป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับ
สวัสดีครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนในห้องปฏิบัติการ CAD CAM CARE นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยเราพยายามสอนบนการใช้งานจริงนะครับซึ่ง step แรกของการเรียนเรื่องการผลิตนะครับนักศึกษาก็จะเริ่มต้นจากการใช้ซอฟต์แวร์ในการ generate ตัว NC code นะครับซึ่งเราได้ใช้ซอฟต์แวร์ CAM-TOOL ในกระบวนการการผลิต หลังจากที่ฝึกปฏิบัติเรื่องของการสร้าง NC code บนซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับในคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเรามีห้องปฏิบัติการที่จะให้นักศึกษาได้ทดลองการนำโค้ดตัวดังกล่าวไปประยุกต์ใช้กับเครื่อง CNC จริง ไทยญี่ปุ่นเราเน้นเรื่องของการส่งวิศวกรที่มีความพร้อมแล้วก็มีคุณภาพให้กับอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมญี่ปุ่นในบ้านเราหรือว่าในประเทศญี่ปุ่น นะครับปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางด้านการผลิตเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วถ้าเราได้เรียนในสภาพแวดล้อมที่มีความพร้อมนะครับเราก็มั่นใจว่าเติบโตไปวิศวกรก็จะมีคุณภาพแล้วก็สามารถ สร้างสรรค์งานที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมในบ้านเราต่อไปครับ